สวัสดีค่ะ วันนี้ว่างแวะมาทักทายกันนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุขทุกๆคนค่ะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาดูบุ้งขนค่ะ บุ้งขนสีแดง
มันหนอนเหรอ
<laughs> เหมือนหนอนเนาะ ขนเต็มเลย
จับเลยวะ
หืม จับ อันนี้ก็สวยนะเนี่ย สวยมากเลย ทีนี้สวยนะ เท่าไหร่ ยี่สิบสามยูห้าสิบ สีชมพูหวานแหววจ้ะ
มันชอบอันเนี้ยมากเลย
อืม อันนี้ก็น่ารักน่ารักนะเนี่ย อันนี้มาแบบใหม่นะเอเลนา สีชมพูมาใหม่
ปะ
แต่สวยๆเลยค่ะ แต่ราคาก็สูงสูง แต่ละอย่าง สวยมากเลย อู้ดอกดาเลีย ใหญ่มากค่ะดาเลีย
ฉีด
เท่าหน้าเลยเอลิน่า
รู้สึกยัง
ดาเลีย
ยัง
ดอกลักเล่สวยมากเลยค่ะ ดอกเบลเลอร์เบล่าเลย
ไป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 
ดอกใหญ่มากเลยอะ อุ้ยดูตรงนี้เดเอลิน่า
โอ้ยแม่ มันก็คือดอกไม้หมดแล้วแหละเหมือนดอกบัว
มันก็ดอกไม้ไง ดอกไม้สวยงาม อุ้ยน่ารักมากอะ สวยมากเลยค่ะ อยากได้ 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 สวยงามมากเลยค่ะ ดอกไม้มีเยอะกว่าเดิมอีก สวยมากๆอะ หืม
มันผีเสื้อ
อืม มีเยอะหลากหลายมาก ตอนแรกๆไม่ค่อยมีค่ะ ตอนนี้เยอะมากเลย มีแต่สวยๆ หลากสีสัน โอ้ยอันนี้ก็น่ารักจังเลยนี่มาใหม่
โอ้ยแม่แม่พูดคำน่ารักยี่สิบครั้งอะ
น่ารักมากๆ
อืม
นี่ก็มาใหม่นี่ ที่ไม่เคยมาเลยนะเนี่ย สีส้มเนี่ย ไอ้น่ะ สวยเนาะ สวยมากเลยค่ะ โอ้ย อันนี้ก็สวยนี่ ฟลามิงโก้น่าเอาไปปล่อยในสวนเนาะ
หนูว่ามันจะเล่นแต่นะแม่
ฝูงนกหน่อย
ตู้เลยอะแม่
ในนกแบบนี้ที่เมาลี่ขุนอาหารทุกวันอยู่ค่ะ
แม่ แม่มันไม่อยู่หรอ
อืม
ต้องเอาโยตากินะหนักทับอะ
อืม มีกบมีเขียดด้วย มีหอย กระต่ายลูกกระต่าย เยอะแยะเลยค่ะ น่ารักน่ารัก บ้านนี้เมาลี่หล่อเมื่อยแล้วค่ะ สองแม่ลูกเข้ามาตลาดดอกไม้นานมาก
นอนแล้วมั้งในรถ หนูว่าเขานอนแล้วล่ะ อ๋อแม่เขานั่งรออยู่นู่นอะ
ฝนตกมาอีกแล้วค่ะ รถเยอะมาก ตลาด ทั้งตลาดซัมเมอร์ ตลาดกับข้าว
วันนี้วันหยุดไง
ตลาด
Minkä täällä on auto?
ของใช้ เยอะแยะมากเลยค่ะ รถเต็มไปหมด หาที่จอดยากมาก ฝนก็แฉะมาอีกแล้ว ผุบผุบโผล่โผล่ฝน
Mikä pu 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 pu? Häh?
ฝรั่งไม่เข้าใจคำว่าผุบผุบโผล่โผล่ ฝนผุบผุบโผล่โผล่ฝรั่งงง
แปลว่าอะไรเหรอ
ก็ผุบผุบโผล่โผล่ไง เดี๋ยวมานี่ได้ละ เจอแล้วค่ะที่จอดรถ เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด
Ei saa pidättää.
ผุบ มิกซี่เอสา
Ei oo parkkiruutun merkkiä.
Tää parking joka paikka.
Älä höpätä, minä tiedän.
Oh my god.
Jos joku pökkää auto eikä oo parkkiruudussa, niin se on sakko.
ฮะ กลัวถูกปรับจอดมั่วไม่ได้ค่ะที่บ้านประเทศ Finland อะไรก็ซักโกซักโก
เมื่อกี้หนูเห็นแม่ลูกใส่สีเหลืองจัง
โอ้ยดูหมาน่ารักมากแค่น่าเห็นมา
อืม
Kolme koilia siellä.
ไม่ได้อ่ะ
Hienoja.
จริง
Mikä nimi Lasse? Mikä? สวยมากเลยหมาน่ารักสามตัวเมื่อกี้อัดมาเต็มหลังรถเลยค่ะ
ที่นี่ไม่มี
ดูท่าจะแรงนะเนี่ยฝน
แม่ตรงโน้นน่ะโตเซลเลย
ดูร้านหนังยิ่ง ร้านหนังก็เต็มกันตรงฝั่งโน้นก็
แม่ ตรงโน้นน่ะ
เยอะ
ไม่เห็นหรอ
หาที่จอดยากมาก
ตาบอดเหรอ น่ะ
เออ
ตรงโน้นมีที่หนึ่งเขาไม่เห็น
ไหน
ตรงนอกเข้าไปกันตรงนั้นอะ
นักกะไปกะอุ่นอึกสิไปกะเสียละ ไอ้สนาย
แต่แม่บอกทำนี้ตลกดีอะ
เออ <laughs> เออตาซิริมามุกนะเมาลี เมาลียายาติด ซิริเมีย
หรือว่าหรือว่าที่มันไปแล้วคนไม่นี่ไปแล้ว
เจือมา ตรงไหนก็เต็มไปด้วยรถนะ ยิ่งไกล
วันนี้คนเยอะมาก
สวนสนุกจะมา ยิ่งสวนสนุกมานี่ยิ่ง เยอะยิ่งแน่นค่ะ ไม่มีที่จอดรถเลยหาที่จอดรถยากมาก วนไปวนมา
แม่ที่เอาไปแล้ว แม่ตรงนี้
ไหน
แม่ก็ไม่
ตัวเหรอไหนก็
No.
แต่ลิหันเก่ากันนะ
Niin.
นี่
แต่จะวนไปนี่ทุกวันเลยเหรอ
วน
ทั้งวันเลย
วนเล่นเนี่ยนะ
ไปแล้วไปแล้วอันเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยแล้ว
เออ มารี ตาถั่ว ก็จะได้เข้าตลาด วนเล่นเนี่ยแหละ นั่งจนเมื่อยก้นเนี่ย แดดมาอีกละ ชามาแวบมา
ชัวร์แม่นใช่
วันละหลายๆฤดู Finland
แค่บอกว่าคนเยอะอะก็ขอ
คนเยอะมากเลยค่ะ ตรงกาแฟก็เต็มไปหมดเลย แถวต่อแถวเข้า แคชเชียร์ก็ยาวเหยียดเลยค่ะ คนเยอะมาก ดูแถวยาวมาจนถึงนี่เลย คนเยอะมากเลยค่ะ
Sitten mennään.
เช็คบิลกว่าจะได้เช็ค คนเต็มตลาดเลยวันนี้วันหยุดด้วย ต้นใบเฟิร์นบ้านเราค่ะ ดู เหมือนหนอนขดอยู่เลยหนอนเขียวๆเนาะ หนอนเขียวตัวใหญ่ๆหนอน หนอนที่เกาะต้นพริก เสียงแก๊กแก๊กแก๊กอะ เหมือนมากเลยค่ะ เต็มเลยปีนี้ลามมากเลย เหมือนมากเลยหนอนยักษ์ ลามออกมาเต็มไปหมดเลย ดู หนอนยักษ์หนอนยักษ์ เก็บหนอนยักษ์ไปแกงค่ะ <laughs> บานแล้วนะคะทิวลิปของเรา สีแดงแจ๋เลย บานแฉ่งเลย วันนี้ทำแพนเค้กยักษ์ค่ะ ใช้กระทะยักษ์มาทำ วิตามินเมาลี่ค่ะ แผ่นเบลเลอร์บาร่าเลย เสร็จแล้วค่ะแพนเค้กยักษ์ กระทะยักษ์ใหญ่ ไอศครีมอัลมอนด์ แยมผลไม้รวมค่ะ อร่อยด้วยกันนะคะ